โอ้วันนี้พาเจ้าควายมาเที่ยวนะครับ ดูโหกระโจมทางเดินนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสะพานนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำนะครับ โอ้โห เป็นไงเราต้องไปดูกันนะฮะโอ้โหสีสันสวยงามมากเลย ยังไงฮะ นี่นะครับโอ้ยของจริงนะครับ ไม่ใช่ของเด็กเล่นนะครับ เนี่ย โอ้โห สีสวยมากนะฮะสะพานนะครับ อุโมงค์เพื่อเดินทางไปสวนน้ำนะครับ นี่ นี่ครับเป็นอุโมงค์เลยเห็นไหมนี่เขาลูกอย่างใหญ่เลยครับ นี่มีทางเข้าด้วยนะครับ โอ้โห นี่เลยเป็นไงฮะ ทางนะครับโอ้โหอุโมงค์นะครับ เราต้องให้เดินหน่อยเดินหน่อยไหม นะเดินเดินหน่อยนะ โอ้โหยังไงครับ เดินชมเลยฮะ ยังไงครับต้องเดินชมหืมสีสันสวยงามครับ เหมือนลายวัวเลยครับ ขาวดำนะครับโอ้โห พี่ควายมาเยี่ยมครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องเราต้องปล่อยให้ควายเดินหน่อยนะฮะ โอ้ยครับเดินด้วยนะฮะ นี่เดินลงสะพานอยู่นะครับ ยังไงครับโหเดินข้ามสะพานตัวเดียวนะครับเพื่อจะไปหาเพื่อน นะครับโหตัวเดียวโดดๆมา มาเลยควาย โหเดินเก่งมากครับ อืม โหทางเดินนี่ขรุขระมากนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับเพื่อไปปลายทางนะครับ นี่ยังไงครับหูทางลงชันเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ